นึกว่าไหว้เจ้าที่หนุ่มสั่งมัสมั่นเนื้อมากินน้ำตาแทบไหลราคา เก้าสิบห้า บาทมีแค่ สอง ชิ้น เป็นอีกเรื่องราวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ เมื่อสมาชิกเพจกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค ได้โพสต์ภาพมัสมั่นเนื้อที่สั่งมารับประทาน แต่เมื่อร้านค้านำมาเสิร์ฟทำเอาน้ำตาแทบไหล เพราะเมื่อเทียบกับราคาและปริมาณ ถือว่าแตกต่างกันมาก สำหรับโพสต์ดังกล่าวสมาชิกที่โพสต์ได้สั่งมัสมั่นเนื้อมารับประทาน แต่ปริมาณถือว่าน้อยมากๆ โดยใส่มาในถ้วยขนาดเล็ก และมีเนื้ออยู่เพียงแค่ สอง ชิ้น เมื่อเทียบกับราคา เก้าสิบห้า บาท ถือว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยผู้โพสต์ระบุว่ามัสมั่นเนื้อ เก้าสิบห้า บาท กินไปน้ำตาไหลไป ไม่ใช่อร่อย ให้น้อยสุดๆ จะจามยังต้องหันหน้าออกไปทางอื่น กลัวปิวหาย ร้านดังเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางคนแซวว่าคิดว่าไหว้เจ้าที่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ